สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาพูดถึงยุคที่ 9 หลังจากช่วงตรุษจีนเป็นต้นไป ตอนนี้นะคะเราก้าวเข้าสู่ยุคที่ 9 ตามความเชื่อของโหราศาสตร์จีน และยุคที่ 9 นี้เนี่ยก็จะกินระยะเวลาประมาณ 20 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาเช็คดูพื้นดวงชะตาโดยรวมของแต่ละลัคนาราศีว่าจะมีมุมที่ดีว่าจะมีมุมของความเจริญรุ่งเรืองอย่างไรบ้าง ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์มีพื้นดวงชะตาที่ดีค่ะ คุณจะเจอกับสิ่งที่เป็นมงคล ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีความร่ำรวย จะมีเรื่องของความก้าวหน้าเข้ามา ในขณะนี้เลยดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวที่ให้ผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้ทำการโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ ดาวพระราหูแม้ว่าจะถือเป็นดาวโทษทุกข์ แม้ว่าจะถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ แต่เมื่อเล็งลัคนาราศีใดแล้วการเปลี่ยนแปลงย่อมมีเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่เปลี่ยนดาวก็จะบังคับให้คุณเปลี่ยน และชาวลัคนาราศีกันย์ควรจะทราบไว้ว่าในช่วงที่ดวงชะตาของเราก้าวเข้าสู่ยุคที่ 9 แล้วเนี่ยนะคะ ดวงชะตาจะให้ผลในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง เพราะเลข 9 หรือยุค 9 เนี่ยเป็นเลขที่ให้พลังงานในด้านของความโชคดี ใครที่คิดดีทำดีก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในดวงชะตา และเลข 9 นี้นะคะ ถือเป็นเลขมงคลทั้งของคนไทยและก็คนจีนด้วย จะให้ผลในเรื่องของความมีอายุยืนยาว จะให้ผลในเรื่องของสุขภาพ ยุค 9 เป็นยุคของธาตุไฟค่ะ เป็นพลังงานแห่งความกระตือรือร้นนะ ถ้าพูดถึงธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นพลังงานแห่งความสดใส เป็น energy ของการกระตือรือร้น ความขยันขันแข็ง การมีเรี่ยวแรง มีกำลัง ถ้าชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดทำธุรกิจธุรการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกี่ยวข้องกับฟืนไฟแสงสว่างนะคะ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ จะถือว่าจะเป็นปีที่คุณจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามา และมันจะส่งผลดีต่อคุณไปเป็นระยะเวลายาวนานถึง 20 ปีเลยทีเดียว ในช่วงยุคที่ 9 ตามความเชื่อของโหราศาสตร์จีนนะคะ เขาก็ได้พูดถึงเรื่องสีเอาไว้ด้วย ซึ่งสีเนี่ยก็จะเป็นสีที่ให้ความรู้สึกในเรื่องของพลังงาน energy ในเรื่องของความอบอุ่น อย่างเช่นสีแดงอบอุ่น สีส้ม สีเหลืองนะคะ รวมไปถึงสีม่วงแบบนี้ค่ะ ก็จะให้พลังให้ energy แก่เจ้าลัคนาได้มากยิ่งขึ้น เวลาคุณจะหยิบจับทำสิ่งใด เอาสีเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องในธุรกิจในกิจการนั้นๆ มันก็จะมีเกณฑ์รุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จ และมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าตามหลักของยุคที่ 9 ที่เราได้ก้าวเข้าสู่ในปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดวงชะตาของคุณหลังจากตรุษจีนปี 2567 ซึ่งเป็นการเข้าสู่ยุคที่ 9 โดยสมบูรณ์แล้วเนี่ย ดวงชะตาของคุณจะเจอกับความไม่ธรรมดาค่ะ แต่ละคนมีเส้นชัยที่แตกต่างกัน บางคนมีจุดประสงค์ในเรื่องของเงินทอง บางคนมีจุดประสงค์ในเรื่องของลาภยศเกียรติยศตำแหน่งชื่อเสียง บางคนมีจุดประสงค์ในเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยากจะสมบูรณ์ อยากจะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ บางคนก็บอกว่าขอให้มีกินมีใช้ไม่ยากไม่จนไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินก็เพียงพอแล้ว แต่ละคนมีเส้นชัย มีจุดประสงค์ที่ไม่เหมือนกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สมัยต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่า หลังจากตรุษจีนปี 2567 เป็นต้นไป ดวงชะตาของคุณจะเป็นดวงชะตาที่มีความคิดมีไอเดีย มีการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ แต่สิ่งที่จะฉุดรั้งหรือเป็นอุปสรรคต่อตัวคุณคือเรื่องของสุขภาพ สมัยจะต้องอธิบายแบบนี้นะคะว่าแต่ละคนเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าคนนั้นจะยากดีมีจน ไม่มีใครทำอะไรแล้วราบรื่นตลอดลอดฝั่งแบบไม่มีอุปสรรคเลย มันจะต้องมีอะไรมาแทรกมาแซง เล็กๆน้อยๆหรือใหญ่โตเกิดขึ้นได้หมดค่ะ ในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของปัญหา แต่มันขึ้นอยู่กับว่าชาวลัคนาราศีกันแต่ละคนนั้นจะรับมือกับปัญหานั้นอย่างไร สมัยต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าความคิดไอเดียของคุณโลดแล่นมาก คุณอยากทำสิ่งนั้น คุณมี plan อยากจะทำสิ่งนี้ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับตัวคุณคือเรื่องของสุขภาพ และลำดับต่อมาคือเรื่องของคนรอบข้าง ชาวลัคนาราศีกันอาจจะได้ยินคำพูดคำจาที่มันบั่นทอน คำพูดคำจาที่อาจจะดูทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณเกิดความไขว้เขว คนรอบข้างอาจจะไม่สนับสนุนไม่ได้ผลักดันเท่าที่ควรทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยลังเลใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เราคิดไม่ควรทำหรอเราจะต้องถอดใจดีไหมเราจะต้องยุติโครงการนี้ดีไหมเนี่ยค่ะคนรอบข้างเหล่านี้อาจจะมาบั่นทอนจิตใจของคุณเป็นอย่างมากอันนี้สมัยต้องบอกให้ชาวลัคนาราศีกันคอยเตือนตัวเองไว้เลยนะคะถ้าคุณมั่นใจในความคิดในความรู้ของคุณในความสามารถของคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นคุณจะทำแล้วสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามอย่างน้อยการได้ลงมือทำถือว่าเป็นการเริ่มต้นด้วยพลังงานที่ดีแล้วนะคะเราก้าวเข้าสู่ยุคที่9ขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะ ใครที่ทำงานประจำใครที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการต่างๆคุณอาจจะหลีกหนีไม่พ้นกับเรื่องของงานด่วนงานเร่งนะ อาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีงานอะไรที่มันต้องฉุกละหุกปุบปับฉับพลันเข้ามาเกี่ยวกับคุณมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นงานของหัวหน้างานที่หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาอยากจะได้หน้า นะคะอยากจะได้ความดีความชอบแล้วก็มาเร่งให้คุณทำมาเอาผลงานจากตัวคุณเนี่ยค่ะอาจจะเป็นลักษณะนี้ด้วยคือชาวลัคนาราศีกันอาจจะอยู่ในคำจำกัดความที่ว่าทำดีก็ได้แค่เสมอตัวพอทำชั่วก็โดนคนอื่นดุด่าว่ากล่าว มันอาจจะมีลักษณะนี้เกิดขึ้นกับคุณบ้างในบางครั้งจนทำให้คุณไม่สามารถจะใช้ความคิดไม่สามารถจะใช้ไอเดียในการพัฒนางานพัฒนาตัวเองหรือต่อยอดงานของตัวเองไปได้เพราะมัวแต่ไปจัดการให้คนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกันได้เจอกับเหตุการณ์เหล่านี้คุณต้องมีวิธีการรับมือนะคะ balance ชีวิตของตัวเองให้ได้ balance การงานของตัวเองให้ได้อะไรที่มันเหนือบ่ากว่าแรงแล้วมันไม่ใช่ธุระปะปังของคุณปฏิเสธบ้างก็ได้แต่เราต้องรู้จักปฏิเสธแบบมีวาทศิลป์อย่าให้เกิดความขุ่นข้องหมองมัวใจกันนะต้องดูให้ดีนะคะ หรือชาวลัคนาราศีกันบางคนเนี่ย ถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากใครในเรื่องของการงานคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เต็มที่กับคุณนะเขาอาจจะทำให้แต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็ต้องลงมือไปจัดการเองอยู่ดีลักษณะปัญหาแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอได้บ่อยครั้งในช่วงระยะหลังจากตรุษจีนนี้เป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาราศีกันคุณเป็นคนวางแผนเก่งค่ะคุณเป็นคนคิดคำนวณเก่งค่ะและคุณเป็นคนหาเงินหาผลประโยชน์ได้เก่ง เมื่อคุณมีเงินคุณจะรู้ว่าทำอย่างไรให้เงิน กองเนี้ย เงินก้อนเนี้ยมันต่อยอดมันพัฒนามันเติบโตได้เนี่ยค่ะคือชาวลัคนาราศีกันจะมีการคิดมีการวางแผนมีการต่อยอดที่ดีเพียงแต่ข้อเสียของชาวลัคนาราศีกันนั่นก็คือ บางที คุณอาจจะใจอ่อนค่ะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดช่วยเหลือคนอื่นจนบางครั้งเนี่ยลืมนึกถึงตัวเองดังนั้นเรื่องของความใจอ่อนเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องพึงรอบคอบให้มากอย่าตัดสินใจอะไรรุ่วามจนเกินไปอย่าตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไป นะคะบางทีมีคนมาขอความช่วยเหลือปุ๊บคุณก็โอนให้ปั๊บจัดการช่วยเหลือทันทีโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดีหรือยังไม่ได้ปรึกษาคนใกล้ตัวแบบนี้อาจจะส่งผลเสียต่อคุณได้ แต่ในขณะเดียวกันค่ะถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแล้วชาวลัคนาราศีกันจะมีเกณฑ์หาเงินได้มากขึ้น คุณจะมีอาชีพเสริม มีงานเสริมเพิ่มเติมเข้ามา จากความคิดจากไอเดียจากการวางแผนของคุณ จะทำให้คุณหาผลประโยชน์และผลตอบแทนได้มากเลยทีเดียว บางคนคาดหวังว่าจะได้จากสิ่งนี้ 1,000 บาท แต่สุดท้ายคุณได้มาถึง 1,500 หรือ 2,000 บาท สมัยเพียงแต่ยกตัวอย่างตัวเลขให้ฟังนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มองภาพได้ว่าคุณอาจจะได้บางสิ่งบางอย่างมากกว่าที่คุณคาดคิดด้วยซ้ำ แต่ในขณะเดียวกัน ชาวลัคนาราศีกันย์ก็อาจจะประสบกับปัญหาทางการเงินบางอย่าง อย่างเช่นโอกาสใหญ่ๆเข้ามาแล้ว คุณมีออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้า คุณก็เร่งทำ คุณก็ต้องใช้เงินในการลงทุนเพื่อซื้อวัตถุดิบมาทำ แล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้า ปรากฏว่าส่งสินค้าเรียบร้อยถึงระยะเวลาที่ต้องเก็บเงินจากลูกค้า กลายเป็นว่าลูกค้าทยอยจ่าย คุณไม่ได้มาแบบเป็นก้อน คุณไม่ได้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยทีเดียว คุณได้รับเงินเหล่านั้นมาแบบทยอยจ่าย ประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วมันอาจจะส่งผลในเรื่องของการหมุนเงิน คุณอาจจะหมุนเงินไม่ทันหรือติดขัดในเรื่องของการบริหารจัดการเงินในบางครั้งก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ถ้าคุณคิดถ้าคุณวางแผนได้ดีและรอบคอบแล้ว ปัญหาเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น หรือถ้ามันเกิดขึ้นคุณก็จะรับมือและหาทางออกได้อย่างแน่นอนค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์เมื่อก้าวเข้าสู่ยุคที่9แล้ว สมัยมองว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งมากขึ้น ชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยได้บอกไป เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นรู้จักการแบ่งปัน และก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ หากท่านใดที่เป็นชาวกันและผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้ไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ เพื่อที่จะก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้มีโชค มีลาภ มีความสำเร็จ สมดังใจปรารถนาชาวลัคนาราศีกันนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ